สวัสดีครับผม REDK1NG วันนี้ก็จะมาสอนโจโจ้นะฮะ เริ่มแรกก็ต้องมีตังในตัวก่อนนะฮะ1,000 2,000 3,000ก็ว่ากันไปฮะ แล้วก็แผนที่ก็อยู่ใกล้ๆแถวๆคอนโดแล้วก็ตึก CEO ตึกนี้ฮะแต่ว่า CEO ผมได้อยู่ตรงนี้ฮะ เนี่ยอยู่ตรงนี้เลย โอเค เสร็จแล้วเราก็จะวนหาอยู่ประมาณนี้ฮะนี่อยู่ประมาณนี้พอนี่วนมานี่แล้วก็วนมานี่ แล้วก็วนขึ้นมาตรงนี้หน่อยแค่นี้ครับผม เดี๋ยวนี้เวลาก็ประมาณ 4 ทุ่มแล้วกันโอเคเริ่มหาเลย นี่ก่อนจะเริ่มหาแล้วก็ เปิดประทุนรถก่อน กด H ค้างนะครับผมกดตัว H ค้าง โอเค โอเค ปิดไฟแล้วกัน เปิดไฟหน่อยก็ได้ ห้ามให้รถมีรอยฮะเพราะว่า พยายามอย่าชนแล้วกัน เนี่ยฮะจุดแรกอยู่ใกล้ๆเลยครับผมเนี่ยเห็นไหมยืนอยู่เนี่ย3 คนเลย แบบ3 คนแบบบึ้มๆเลย3 คนเดี๋ยวผมกดดูแมปให้นะ เนี่ยข้างนี้เองครับผมเนี่ย ข้างนี้เองเนี่ยข้างมันรูปตึกตัว L เนี่ย3 คนเลยฮะซึ่งเวลาประมาณ 4 ทุ่ม 23นะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะยืนนิ่งๆกันนี่ใช่เลยฮะเนี่ย3 คนเนี่ย3 คนเนี่ยทำท่าทาง งงๆแงงๆเนี่ย เคไปดูตรงใหม่กันบ้างฮะ ว่ามีตรงไหนบ้างก็วนๆแถวนี้ฮะที่ผมบอก วนๆที่ผมบอกเลยฮะ วนๆที่ผมบอกเลย เนี่ยวนๆแถวๆเนี้ย วนๆแถวๆเนี้ย ที่ยืนหน้าร้านนี้ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่อย่างแน่นอน โอเคมันจะไม่เห็นละ ก็แสดงว่าต้องดึกกว่านี้ฮะ ไม่ใช่โอเคงั้นก็กลับที่เดิมเรานี่ฮะร้านเลเซอร์เพน ยังอยู่ที่เดิมเลย โอเค ก็จอด อ้าวหนีหมด <laughs> เราจอดผิดฝั่งเราต้องจอดฝั่งนี้เข้าหาอ่ะคนนี้ก็ได้ บีบแต่หนึ่งที เดินมาละ อ๋อ
You gotta find someplace private.
จากนั้นนางก็จะบอกว่า ให้หาสถานที่ดีๆซึ่งก็อยู่ใกล้ๆนี่เองครับผมเนี่ย ตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยก็ คือเรา
You want the full experience, you gotta find someplace private.
รู้แล้วครับรู้แล้วครับ สถานที่ก็ใกล้ๆฮะไม่ต้องไปไกลอะไรมาก นี่ฮะอันนี้ก็คือเป็นตึกคอนโดเราจะไม่เข้าคอนโดนะเราจะมาจอดรถตรงนี้ เนี่ยฮะตรงนี้เลยจอดแค่นี้ครับผม เสร็จแล้วครับ
What's your pleasure?
เรียบร้อย เราก็ได้โจ๊ะโจ๊ะตามราคาที่ต้องการ เนี่ยมันดูอะไรไม่ได้ฮะ แต่เปลี่ยนมุมกล้องได้ฮะกดตัว V กดตัว V ฮะเปลี่ยนมุมกล้องได้
That's it. Oh, that's it. Mm-hmm. Uh-huh. Uh-huh.
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้พอครับผมกลัวมัน จะโดนแบนก็จะติดเหลืองแค่นี้แหละ Goodbye เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ